ว่ากินขี้
ดมดู
กินอะไรให้
ดมไม่มึงดมดู
ผมจะให้กล้องดมนะครับ
กินเถาวัน
หนี
นึกว่ากินขี้นะครับ
หนีหนี
พ่อมึงดิ
ไป support
พ่อมันอย่างนี้เลยวะ
เฮ้ยพนักงานเฮ้ย
น้ำสนิมเลย
อย่าไปดึง
น้ำสนิม
เออ
หลัง
หาฮาวันไปทำเป็นอันนั้นพวกเราตาดู
อะไร พนักงานกูมึงอะ
ว่าน้ำกูเหม็นห้รอ
โอ ย
อย่าพูดเล่นอย่างมันดูปิดไม่ออกมันจะดึกแล้วนะยิ่งหาทางออกไม่ได้ยิ่งดึกไปกว่าเดิมนะ
โอ้โห ว่ามันขึ้นเขาชัวร์เพื่อน เส้นทางศึกษามันไม่ใช่เส้นทางกลับกูบอก เอ้แต่ว่าตรงนั้นมันมีปลายทางบอกอยู่ไม่ใช่ทางศึกษาไม่ใช่
ไปไปเช็คไป
ตรงนี้มันต้องมีน้ำเว้ย
กูจะสูงแล้วไป
ว่าอันนี้ฝายที่เขาจะทำไว้แต่น้ำไม่มี
อันนี้ขึ้นหรือไปไหนเนี่ย
ขึ้นเหรอเพื่อน
อุ้ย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 
ขึ้นเขามันก็ลง
เฮ้ยใช่โบมึงหาทางออกให้เจอเด้อ
พอแล้วขึ้นไปมันก็ขึ้นเขาเหรอเพื่อน
มันอาจจะขึ้นแล้วลงทางนั้น
ไม่ มันขึ้นแล้วก็ลงเออมันจะขึ้นแล้วลง
แน่ใจ
เพราะมันไปทางตรงแต่มันไม่ได้ไปทาง
เชื่อผม ผมเคยมาครั้งแรก
ต่าง
เดี๋ยวก็ลงให้กันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตีนตีน ตีน
ตอนนี้ผมขึ้นเขานะครับ
ไป โอ้โห
โอ้โคตรสูง
โอ้กล้ามขาเป็นมัดมัด
ผมขอไปก่อน ขอไปก่อน
ดูทางให้กูด้วย
มาเดินดี ลองกิ่งไม้นะครับ
ต้อง
มันใช่หรือเปล่าเนี่ย
เรื่องมาภูกระดึง
เดินลงดีกว่าไหมกลับไปเริ่มต้นที่หนึ่งพันสิบเมตรใหม่ไหม
ต่อปะกลับไปเล่นด่านหนึ่งไหม
มันแมนโบ เขาเดินขึ้นมาปิดวาล์วน้ำหรือเปล่าทางเนี่ย โอ้
มันเป็นทางทำใหม่เพื่อนเชื่อกูไหม
เหนื่อย
เพิ่งตัดต้นไม้เลย
เหนื่อยกว่าทางเดิมอีก
เออ
โอ้
ไอ้สัตว์ เขาเพิ่งจะทำทำ
อ๋อ ตัน
ทำต้อนรับมีน้ำ
ตัน
ยังไงกลับไหม
ตัน ดึงให้สุดดึงให้สุด
ดึงให้สุดแต่กูหอบสุดแล้วเนี่ย
โอ้มันแมนบ่ล่ะเนี่ย
มั่นใจในตัวเจ๊หน่อย มันมาครั้งแรกน่ะ
ดุดดุดดุด
แล้วทางศึกษาธรรมชาติไม่ไม่บอกทางก่อน นี่ดูมีทางบอกนี้ นี่
ฟ้าโคตรสวยบงทางนี้ วงนี้สวยวง
กูต้องการกลับ
อยู่ในป่าเหรอพี่
แล้วมันเป็น
บาทที่อย่างนี้บาท
เสียบตั้งหน่อยมองมาว่าคืนอีก อืม
อ๋อ นี่ไง
อ๋อเดี๋ยวไอ้เพื่อนนะเพื่อนก่อนซ้ายหรือขวา
ตรงนั้นมีป้ายตรงนั้นมีป้ายกูเห็น
เนี่ย
ฮะ
น่ะป้ายเห็นไหมน่ะป้าย
ไอฉัดเจอทางแยก
ซ้ายหรือขวาอ่ะ
ป้ายไหน
ซ้ายซ้ายดี
ขวาก็ดี
ไหนป้าย
ขวาไม่ดี
อ๋อ พี่กูว่าไปทางนี้ก็น่าจะอ้อมไปหากันอยู่มั้ง
เพราะว่ามันทางใหม่ไงทางนี้
เออ
เนี่ยทางใหม่ชอบทางใหม่นี่แหละ ทางใหม่นี่แหละ
ไป
อาจจะหลงทางกันบ้างเล็กน้อยนะ
โอ้บนเล็กแล้วนี่
น้ำ
ศึกษาธรรมชาตินะครับ เจอแต่
กูถ่ายพอเห็นหัวพร้อม
ระวังกิ่งไม้
เออ
ถ้าเห็นอะไรไม่ดี
ให้บอกกันด้วย
ถ้าเห็นแบบเงาต้นไม้แล้วเงาหายมึงวิ่งเลยนะเว้ย
รอกูด้วย
พูดเป็นเล่น
พูด
เฮ้ยกูว่าเราสำเร็จแล้วมันไม่ชันขึ้นเรื่อยๆมัน ลง
มันลง
กูไม่เห็นบ้านสักหลัง
ลง ลงไปไหน
สมแล้วที่ดูแบกิวทุกตอน
ลงไปไหน มันต้องโผล่ออกตรงเขา
ลง ลงไปแล้วขึ้นต่ออีกรอบนึง
มึงลองมองมองทะลุดูมองไม่ทะลุเลย
เออ
ไม่เดินไปเรื่อยๆ
เสียงคนยังไม่มี
อีแม่ง
น้ำ
เฮ้ย
อ้าว อ้าวมันทำไมโค้งอย่างนั้นน่ะ
ไปทางที่กูกับเจฟบอกกูจบแล้ว
อ้าววนมาที่เดิม หิวน้ำน้ำไม่มี
เราตัดเรากินน้ำจากต้นไม้ได้
อ๋ออยู่อยู่ เฮ้ย
เอ้ย
นี่ไง
มุดพร้อม
เขาทำทางแหม่
นี่ไงมันเลยหนึ่งกิโลแล้วใช่ไหม
ยกให้กูด้วย
อย่างนี้อย่า
ยกให้กูด้วย
มันที่อะไรไม่ได้
ทางคนแค่ชัด
โอ้ยโอ้ย
กลับไหม
พอขากลับมึงไปกลับซ้ายหรือขวา
อ๋อพี่เดี๋ยว
ไกลแล้วไกลแล้ว เห็นเสื้อ
ต้องเห็นลำธารก่อนดิ ถูกไหม
เสียงคนอยู่นู่นนะเว้ย เสียงรถอยู่นู่นหรอปะ
อ๋อเราก็เดินผ่านคนมาแล้วไง
ผมว่า
อ๋อมันอยู่ออกทางไหนแน่ใจว่านี้
มันจะต้องโผล่ทางนั้นใช่ไหม ที่เรากะไว้อะ
มันต้องเจอลำธารก่อน
ทางไหน
เราพลาดแล้ว
ไอ้นี่มันทางอ้อมไง
ไม่หาเสียงเลย
มีเหรียญทองให้กูป่ะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ
โอ้ยประสบการณ์ชัด
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่ พรุ่งนี้มาทางนี้อีกเด้อ
สี่โมงสิบเก้านาที เออไม่ใช่
ทางไหนวะ พวกมีคนไหนมาเดินกับเราอีก
อ๋อ ไม่ใช่บนนี้เลยกลับดีกว่ามั้ง
ใจมาทางนี้แหละเพื่อนที่ทางเรา คือไม่ใช่มันจะสอดภูเขาลูกนะ รอดทางไหน เดี๋ยวเริ่มเงียบแล้วนะ
มันป่ามันไม่มี กลับ
กูบอกให้ไปทางมีป้ายก็ไม่เชื่อกู
โอ้ทางนี้นะเพื่อน
กลับทางเดิมเถอะ กลับทางเดิมเถอะ
เห็นท่ออยู่เห็นท่ออยู่
ตะเข็บชายแดนซะ ถ้าเป็นตะเข็บชายแดนอยู่เลย
โอ้
นี่ไงมันทางลงไปทางนี้
นี่คือคลิปสุดท้ายของเราละพูดเลย
เดี๋ยวมา
อ๋อ
ถูกแล้วถูกแล้ว เงียบเงียบ
เราเดินไปแบบไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไร
กลับทางเดิมไม่ก่อนก่อนมันจะมืดเชื่อกู ฮะ โอ้ยมันเงียบไปแล้วเว้ย
หนุ่มมันเป็นป่าเพิ่งทางไหน
นั่นลำธารไหมนั่นลำธารไหม
มึง โอ้ เราไม่รู้จากทางกูว่าเรากลับเถอะ อย่าใกล้เข้ามา
เดี๋ยวมันจะออกถนนใหญ่มั้งนี่
โอ้ยรู้สึกเสียวหลัง
นี่หนุ่มมันมันแบกขวาเลยเนี่ยนี่
โอ้ กูจะร้องไห้แล้วนี่
<laughs> กลับทางเดิมดีกว่าสัตว์
เอา
เฮ้ยมึงว่าทางทางนี้มันจะโผล่ไหมเพราะมึงดูถ้าไปทางนู้นมันก็ไม่มีแล้วเนี่ยนะ
เอาละรีบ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  รีบ ก่อนมันจะค่ำไป
ว่างมัน
กูบอกให้ไปทางป้ายก็ไม่เชื่อกู
พูดเหี้ยอะไรมึง
สอบไป
น้องจำมันได้มึงรีบเดินมากับกูหนีกู
เอ้ยเดินกลับนะไม่ต้องดูหรอกที่เหลือ